คำเตือน ทางช่องจัดทำคลิปขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วบอกแล้วว่าลอยกระทงเพิ่นมาเพิ่นมาทุกครั้งค่ะลอยกระทงเพิ่นมาทุกครั้งขออนุญาตถ่ายแน่ โอ้ยถ่ายแล้วคุณยายบอกแล้วว่าลอยกระทงทุกปีเพิ่นจะมาลอยเหรียญ โอ้ย ท่านผู้ชมขาได้บ่เบิดเนาะเพิ่นหมดลงไปเอ้ยเดี๋ยวแอดจะมาตั้งกล้องไว้นะคะ อ่าอ่าโอ้สาธุสาธุ ท่านผู้ชมขาพอดีก็เอากระทงมาลอยนะคะ เอามาลอยอัน บ่นี่แหละเฮ็ดมาแล้วสีปันโอ้ยมาบุญหลายสายยาวแท้เนาะมาพอเพิ่นลอยน้ำเล่นปกตินะคะเพิ่นจะมาจะมาหลายหลายตัวกว่านี้นะ โอ้ยท่านผู้ชมขาหันไปพอดีเห็นเพิ่นลอยเนาะเพิ่นอยากให้เห็นโอ้ยรอคำคำรอคำคำตะเกาน่ะบ่ต่ำก็สามตัวพุ่นแล้ว โอ้ยท่านผู้ชม
เท่าไรหรอบ่
โอ้ย
ไหลลอยใส่เลย
มุดลงไปแล้ว ท่วงแห้งหลายเพิ่นมุดลงไปเลย
ท้องอหย่างแห้ง โอ้ตัวนี้ยังคือเป็นจังซั่น
เว้ยเรียกอิหยังล่ะนั่น อ้าวคือเนี่ยไปเห็นศูนย์แปดแปดฮะ
แนมไปก็สิท่วงเพิ่นแห้งหยังก็ดอก
โอ้ยท่วงแห้งแล้วเนาะตื่นเต้นอัน บอกแล้วว่าลอยกระทงน่ะเพิ่นสิขึ้นมาลอยค่ะเด็กๆก็มาลอยแจ้งแดงแจ้งแดงแจ้งแดงนะคะท่านผู้ชมค่ะเอา ยายมาขอหวยลาวก็รถเป็นหยังล่ะค่ำๆก็จังขออันอันนี้ขอเลขใหญ่
คู่
ฮะ
คู่จอดอันขี่รถอยู่ในโรงเรียนนะพ่องูอยู่ใต้กกสำสา
ตัวใหญ่บ่
งูหยังตัวใหญ่อยู่จนว่าละจอด
เฮ้อ
งูมัน เขาว่างูป่า
ทะเบียนรถเพิ่นหยังบ่
จักทะเบียนรถหยังบ่ได้ถามเล่าเราเลยจอดงูอีหยังยายว่าซั่นแน่ไปเห็นตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่
เอาติ เออ
โอ้ยมันอวยหน้าไปทางตะวันตก
ป๊าดมันนี่เจองูหลายอีหลี
เพิ่นก็เลยว่างูหยังแต่มันไป
หมาเห่ามึงหันอยู่ในบ้านจักงูหยังมันนี่หางซ้ำนิ้วก้อยนี่
อยู่ใส่ บ่เป็นงูเห่าบ่
ว้ายถ้างูออกมายามสิมีแต่งูเห่าเท่านั้นแหล้วหมาเห่ามันสั่นแต่ว่าก็ปล่อยเพิ่นอยู่หั่นแหละ โอ้
กูไปเกี่ยวหญ้าอยู่หั่น
ลอยกระทงงูออกมาฮะ
กูไปเกี่ยวหญ้าอยู่ใต้กกสำสาว่านเพิ่นจอดรถที่หยังเพิ่นพ้องูเนี่ยไปเห็นตาเหลี่ยมเมาเมาอยู่
อืม จะใส่เกือบบูดบ่ล่ะยาย
ใส่อยู่
อืม
ใหญ่อยู่เด้ใหญ่ใหญ่งูป่าอย่างมาใหญ่แต่
จะมาเฮ็ดกระทงมาลอยให้เพิ่นตัวนี้
ตัวใหญ่ใหญ่งูป่าอย่างคือตัวใหญ่แต่วุ่น
โอ้ยแม่นอยู่บ่
อืม
อันนี้งูหยังงูดังแหหรืองูเท่าหรืองูหยัง
ใส่ละได้ระบบไทยเป็นร้อย
อันก็เห็นแล้วแต่ว่าก็ตรงนี้มาอีกเดี๋ยวไปเอากล้องมาตั้งไว้ก่อน
ของตัวตัวแห้ง
ค่ะท่านผู้ชมคะก็เตรียมกระทงไว้ถลอยนะคะไว้ลอย แรงนี่นะคะท่านผู้ชมคะก็ เอ่อเมื่อกี้นี่นะคะก็งูน้อยมาลอยน้ำนะคะ
เอ้ย
เอ่อทุก
ดี
วันลอยกระทงนะคะเพิ่นจะขึ้นมาลอย นะคะท่านผู้ชมคะถ้า
เออ
เอ่อบุญวาสนาหรือจังใดจะเห็นบ่ต่ำกว่า สามสี่ ตัวนะคะเพิ่นจะขึ้นมาลอยนะคะแตงเน่งแตงเน่งแตงเน่งนะคะเพิ่นจะขึ้นมาลอยนะคะ
รู้จักขึ้นมาลอยเร่ลอยกระทง
อ่ะ เดี๋ยว เอ่อ กาขอนะคะให้คุณยายเป็นคนจุด นะคะเลขธูปนะคะหวยลาวนะคะงวดที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชมขาเก้าเก้านะคะก็น่าเสียดายมากนะคะ มาแปดแปดนะคะอ่าแล้วก็ยอดปูก็ตกลงมานะคะยอดปูตกลงมานะคะก็คุณยายก็ตีว่าปวกกับแปดนะคะจอมปลวกนี่แปดคุณยายตีตลอด
จอมกระเจ็ด
อ่า จอมกับเจ็ดนะคะคุณยายก็ตีว่าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะท่านผู้ชมขาก็น่าเสียดายมากนะคะ อ่าปู่เอ้ยขอต่องวด ขอคักๆตรงๆนะปู่จ๋าปู่จ๋าเนาะมื้อนี้วันพระใหญ่พร้อมนะคะหวยลาวนะคะอ่ะขอหวยลาวก่อนเด้อคุณยายเด้อหวยลาวนะคะ ปู่ประมาณสองทุ่มยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดสามสิบนาทีเพิ่นจะออกช่วงนี้เด้อปู่เด้ออ่าออกสองทุ่มยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบประมาณนี้นะปู่อ่ะเดี๋ยวให้คุณยายเป็นคนจุดเนาะอ่ะแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะก็เดี๋ยวแอดก็จะได้ปิดปิดไว้แล้วก็คือจะบ่เอาคลิปยาวไหมคะท่านผู้ชมค่ะเอาจักห้าหกนาทีนะคะอ่ะให้คุณยายเป็นคนจุดเลขธูปปู่จ๋าปู่จ๋าหวยลาวพัฒนาผ่านเลขธูปมาให้ในเด้อปู่เด้องวดของวันพุธนี้นะคะเวลาประมาณยี่ยี่ยี่สิบหกยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะคะปู่จะออกช่วงนี้แหละเจ้าค่ะนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ใคร
คุณยายขาจุดอีกเนี่ยย่านบ่ไหม้เออคุณยายขาปักใส่ดินก็ได้เด้อบ่ไปปักใส่ยอดเพิ่นดอกค่ะท่านผู้ชมคะก็จะได้ปิดเสียงนะคะเป็นบางช่วงเพราะว่าอยู่ในบ้านเพิ่นมีงานนะคะท่านผู้ชมคะแอดจะได้ปิดเสียงนะคะ
วันลอยกระทง
ค่ะเป็นวันลอยกระทงนะคะ
ตะเลขมาเบิ่งแม่มาขับ
เลขหยังล่ะยายเลขหยังล่ะ
อืมมาเบิ่ง
ฮะ
ใหญ่ใส่ไล่อยู่อืม
ยายซาลาอยู่ยายว่า
ตาอยู่นั่นมาเบิ่งแม่
ตัดแค่อันสองอันก็ได้ดอก
อืม
เลขหยังล่ะคะคุณยาย
อุ้ยมีห้ามีเจ็ดมีแปดไปยังที่ละ
มีห้ามีเจ็ดมีแปดคุณยายว่าเอาไปเป็นเลขเด่นก็ได้นะคะท่านผู้ชมค่ะมีห้ามีเจ็ดมีแปดนะคะฟังดีๆนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ไปอันนี้เนาะเอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะเลขธูปหยังล่ะคะยายมาตัวแรกนั่นดูให้แน่ยาย
อืม อุ้ยห้า
ห้านะคะห้ามาแล้วนะคะเลขธูปนะคะ
อุ้ย หามาแล้วหามาแล้วโอ
อ่าขอ้โทษขออภัยนะคะแบตเตอรี่ก็จะเบิดนะอ่ะลอยกระทงนะคะวันนี้ก็มาลอยนะคะ
คำจักหน่อยจังลอย
แม่น้ำคงคานะคะรอสักครู่นะคะเดี๋ยวแอดจะถ่ายนะคะตอนลอยให้ดูด้วยนะคะเอ่อแต่ว่าตอนนี้นะคะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้จะมีงูเล็กงูน้อยขึ้นมาลอยนะคะลอยกระทงทุกปีจะมีงูขึ้นมาลอยนะคะ
พี่มาลอยอยู่พี่ต้นนาเพิ่น
เป็นโชคอย่างมากนะคะเห็นแล้วตัวหนึ่งนะคะ มานะคะมาลอยนะคะ
นี่มาลอยนี่
แอดกับห้องซาบักคักบักเนียนะคะเพิ่นกระโตกใจนะคะท่านผู้ชมค่ะ อ่ะก็จะมีปิดเสียงด้วยนะคะ เพราะว่าเพลงดังมาก อ่าอยู่ในบ้านนะคะ เพิ่นก็งานลอยกระทงยิ่งใหญ่มากนะคะ ยิ่งใหญ่จริงๆ ปีนี้นะคะ อ่าตอนนี้รถก็ใกล้เต็มสนามฟุตบอลแล้วอ่ะ
สนามโรงเรียนก็ล่ะ
เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคะ
บ่ได้ถือมาดอก
หมดเลย ค่ะ
บ่ได้ว่าคิดว่าสิได้ลอยเดี๋ยวนี้
อ่าเลขธูป มาแล้วนะคะ เลขธูป ห้าศูนย์นะ
คือแตกตูบว่ะ
เนาะธูปแตกออกเลยนะ
อืมบ่แม่นแม่นห้า ศูนย์โอ้เจ็ดศูนย์
ห้าศูนย์เจ็ด
ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ห้า
เออศูนย์ห้าเจ็ดจังสันก็ได้นะคะ
ลาวบ่นี่ขอลาวบ่นี่เฮา
แมนหวยลาวหวยลาวนะ
หวยลาวเด้อค่ะ
ห้าศูนย์เจ็ดนะคะท่านผู้ชมค่ะ
เลขใหญ่ยังไม่จุดตั้งมื้อแลงบ่
ห้าศูนย์เจ็ดห้าศูนย์หนึ่งก็ได้นะคะคุณยาย
เลขใหญ่เฮาบ่จุดบ่
หืม
บ่เลย ดาวมีกระตัดมาเถอะ
เดี๋ยวจะได้ปิดเสียงแหละยาย
ห้องพญเรียน
เพราะว่าเพลงดังปานนี้บ่ได้
ถือกับมือ
อืม